สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึกแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับ เขาว่ามี 7 วิธีที่อาจจะช่วยให้สมองเราปิ๊งขึ้น เฉียบคมขึ้นได้ทันทีเลย เหมือนเป็นทางลัดสู่สมองที่ดีขึ้นทำนองนั้นครับ
ใช่ค่ะ เนื้อหาน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เราจะมาลองสกัดเอาแก่นสำคัญจริง ๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้เลยในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ใช่แค่ทฤษฎีแบบวิชาการจ๋า แต่เป็นเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ๆ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่วิดีโอเขาพูดถึงคือเรื่องแบบพื้นฐานสุดๆเลย อย่างความจำกับการเรียนรู้ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เป็นพรสวรรค์หรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันฝึกกันได้เหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ วิดีโอเน้นย้ำเลยนะ ว่าความจำเนี่ยเป็นทักษะที่สร้างได้ ปัจจัยพื้นฐานเลยนะคะ คือการนอนให้พอค่ะ เพราะสมองเราจะจัดระเบียบความจำต่างๆ ตอนที่เราหลับนี่แหละ ที่น่ากลัวคือความเครียดเรื้อรังนะคะ มันสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งตัวนี้มันไปทำลายเซลล์สมองส่วนความจำโดยตรงเลยนะ
โห จริงเหรอครับเนี่ย ครับครับ แล้วมีเทคนิคที่น่าสนใจอย่าง Space Repetition หรือการทบทวนแบบเว้นเวลา อันนี้มันต่างจากการอ่านซ้ำๆทันทียังไงนะครับ เหมือนจะดีกว่าแต่ทำไมล่ะครับ
อ๋อ หลักการคือบอกว่าการเว้นช่วงให้สมองเริ่มลืมไปนิดหน่อย แล้วค่อยกระตุ้นใหม่ค่ะ มันเหมือนบังคับให้สมองต้องดึงข้อมูลกลับมา ซึ่งกระบวนการดึงนี่แหละ ที่ทำให้จำฝังแน่นขึ้น มันจะดีกว่าการยัดข้อมูลซ้ำๆตอนที่ยังจำได้ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ นอกจากนี้การเปลี่ยนข้อความเป็นภาพจำหรือลองทำอะไรท้าทายใหม่ๆ เช่นจำชื่อคนก็เป็นการฝึกสมองที่ดีค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วการเรียนรู้แล้วครับ แค่อ่านหรือฟังเยอะๆ นี่มันยังไม่พอใช่ไหมครับ
ยังไม่พอค่ะ คือต้องมีการประมวลผลด้วย การแค่อ่านหรือฟังเฉยๆ มันเหมือนข้อมูลไหลผ่านไป แต่ถ้าเราลองเขียนสรุปออกมาเป็นคำพูดตัวเอง หรือดีที่สุดเลยคือลองอธิบายให้คนอื่นฟัง อันนี้มันบังคับให้สมองเราต้องจัดระเบียบข้อมูล เชื่อมโยงข้อมูลจริง ๆ ทำให้เข้าใจลึกขึ้นแล้วก็จำได้นานขึ้นด้วยค่ะ แม้แต่การฟังเนื้อหาตอนเคลื่อนไหวเบาๆ ก็ช่วยได้นะคะ เพราะออกซิเจนไปเลี้ยงสมองมากขึ้น
เข้าใจเลยครับ คือต้องมี action กับข้อมูลนั้นๆ ด้วย ต่อไปเป็นเรื่องการคิดวิเคราะห์กับสมาธิ ซึ่งสำคัญมากๆ เลยในยุคที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดแบบนี้ การคิดวิเคราะห์นี่มันต่างจากคิดเรื่อยเปื่อยยังไงครับ
การคิดวิเคราะห์คือการคิดอย่างมีระบบค่ะ มีการตรวจสอบไม่ใช่อคติหรือสัญชาตญาณอย่างเดียว จุดสำคัญคือต้องตั้งคำถามกับข้อมูลเสมอ เช่น ถามทำไมซ้ำๆ5 ครั้ง เพื่อให้ลงลึกถึงรากของปัญหาจริง ๆ หรือใช้ Mind Map ช่วยให้เห็นภาพรวมและความเชื่อมโยง แทนที่จะมองข้อมูลเป็นจุดๆ แยกกันไปหมดค่ะ
อ๋อ เหมือนต้องคอยจับผิดความคิดตัวเองด้วยสินะครับ อย่างเรื่องอคติยืนยันที่เรามักจะหาแต่ข้อมูลที่ตรงกับที่เราเชื่ออยู่แล้ว แล้ววิดีโอยังเน้นเรื่องสมาธิด้วย การฝึกสั้นๆ แค่วันละ 10 นาที ก็ช่วยได้จริงเหรอครับ
จริงค่ะ การฝึกสมาธิหรือแค่การรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ เช่น รู้ลมหายใจตอนรถติด หรือตั้งใจล้างจานไปเลย มันช่วยเพิ่มความหนาแน่นของเซลล์ประสาทส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex นะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับการตัดสินใจ การวางแผน แล้วก็การควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะ ในทางตรงกันข้ามการทำหลายอย่างพร้อมกัน หรือ multitasking ที่เราคิดว่าดีเนี่ย จริง ๆ แล้วลดประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็เพิ่มความเครียดด้วยซ้ำ
โห แค่ฝึกสมาธิสั้นๆนี่มีผลถึงระดับเซลล์สมองเลยเหรอครับ น่าทึ่งมากครับ แล้วเรื่องการใช้ร่างกายกระตุ้นสมองล่ะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
มีค่ะ อย่างการลองเดินไปไหนมาไหนโดยไม่ใช้ GPS บ่อยๆ อันนี้ช่วยฝึกสมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวกับความจำและการนำทางโดยตรงเลย หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยอย่างการฮัมเพลงเบาๆ ก็ช่วยกระตุ้นเส้นประสาทเวกัส vagus nerve ซึ่งเชื่อมโยงกับระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียดได้ค่ะ
ฮัมเพลงช่วยผ่อนคลายได้ อันนี้เซอร์ไพรส์นิดหน่อยครับ แล้วความคิดสร้างสรรค์ล่ะครับ มันมาจากไหน
วิดีโอบอกว่าความคิดสร้างสรรค์มักจะมาตอนที่เราปล่อยให้สมองได้เบื่อบ้าง หรือตอนที่เราตั้งคำถามกับสิ่งเดิมๆ ลองเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านดู เปลี่ยนวิธีการทำงานเล็กๆ น้อยๆ ดูบ้าง การระดมสมองแบบไม่ตัดสินไอเดียในตอนแรก หรือการเล่น คือลองทำอะไรใหม่ๆ โดยไม่กลัวผิดพลาดเนี่ย ก็เป็นหัวใจสำคัญค่ะ การเปิดรับความรู้จากหลายๆแขนงก็เหมือนเติมวัตถุดิบให้สมองนะคะ
ครับผม พอเรามีความคิดดีๆ แล้ว การสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ จุดสุดท้ายที่วิดีโอพูดถึง คือการเรียบเรียงความคิดก่อนสื่อสาร
ใช่ค่ะ อันเนี้ยคือหัวใจเลย การสื่อสารที่ดีไม่ได้เริ่มตอนที่เราพูดนะคะ แต่เริ่มตอนที่เราคิดให้ชัดเจนก่อน เหมือนการกลั่นกรองความคิดที่มันฟุ้งๆอยู่ในหัว ให้เป็นรูปเป็นร่าง จับต้องได้เสียก่อนค่ะ
หมายความว่าก่อนจะพูดหรือเขียนอะไร ควรจะหยุดคิดสักแป๊บหนึ่ง จับประเด็นหลักให้ได้ก่อน แล้วค่อยขยายความ การฟังอย่างตั้งใจก็ช่วยได้มากเลยสินะครับ เพราะทำให้เราเข้าใจบริบท แล้วก็เลือกคำพูดได้ดีขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ ฝึกง่ายๆเลยคือลองแก้ไขข้อความในแชทก่อนกดส่ง หรือจดโน้ตสั้นๆ แค่หัวข้อหลักก่อนเข้าประชุม มันเหมือนการสร้างระบบจัดการความคิด ให้มันไหลออกมาอย่างเป็นระเบียบแล้วก็ตรงเป้าหมายค่ะ
สรุปแล้วนะครับ จากที่เราสำรวจวิดีโอนี้มาเนี่ย เทคนิคเพิ่มความเฉียบคมให้สมอง ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลยนะครับ แต่เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญคือความสม่ำเสมอแหละค่ะ การดูแลร่างกาย การฝึกจิตใจ การเรียนรู้อย่างถูกวิธี การคิดอย่างมีระบบ แล้วก็การสื่อสารที่ชัดเจน ทั้งหมดนี้เป็นการลงทุนเวลาแค่วันละนิดนะคะ แต่ถ้าทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์ต่อสมองและชีวิตโดยรวมอาจจะยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดก็ได้ค่ะ
น่าคิดต่อนะครับว่า ในยุคที่ข้อมูลมันไหลบ่ามาไม่หยุดแบบนี้ บางทีทักษะที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ใช่การรู้เยอะ แต่เป็นการเลือกจำสิ่งที่จำเป็นจริง ๆ แล้วก็เรียบเรียงความคิดที่ซับซ้อนให้ออกมาง่ายและชัดเจนได้ อันนี้น่าสนใจ ลองเก็บไปต่อยอดกันดูนะครับ